โอเคครับผมวันนี้มาแนะนำ setting เพิ่ม FPS นะครับผมก็ใครที่บอกว่า FPS วิ่งน้อยหรือบอกว่าเฟรมกระชากนะครับก็เดี๋ยวไปดูคลิปนี้นะครับก็จะพาไป setting ต่างๆนะก็ไปดูในคลิปกันได้เลยครับ โอเคครับผมก็เริ่มจาก Nvidia Control Panel นะครับแล้วก็กดเปิดไปได้เลยครับ อันนี้ก็ปรับตามผมได้เลยนะ Manager 3D Setting นะครับ ตรงนี้นะครับก็เลือกเป็นการ์ดจอนะ อันนี้ก็อันที่ 2 ตัวนี้ก็ High Head ครับ ประมาณนี้ครับก็ไม่ได้ปรับอะไรเยอะ แล้วก็ตรงนี้นะครับให้เลือกเป็นการ์ดจอนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น setting ในเกมนะผมที่ผมปรับนะ ก็กราฟิกก็ผมจะปรับประมาณนี้แหละครับ texture very high เดียวนะครับ ที่เหลือ normal off หมดเลยนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ไอ้กราฟิกก็จะปรับเป็นเต็มหน้าจอนะครับ ตามพื้นจอนะครับ ก็อันนี้ครับ แบบว่าใครบอกว่าอยาก FPS ลั่นๆนะครับ หรือแบบว่ามี CMD setting ค่า
โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับร้าน SEANUAL X SPOOFER นะครับผม คุณเบื่อหรือไม่นะครับกับการที่ต้องซื้อ CMD ราคาโคตรแพงนะครับ ราคาแบบแม่งแพงชิบหายนะครับ คือแบบขายแบบ 400 500 นะครับ ปัญหานั้นจะหมดไปนะครับ เมื่อมาร้าน SEANUAL X SPOOFER นะครับ ก็คือ CMD 50 บาทนะครับ โอ้โหนะครับดูนี่ครับ